สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับสำหรับพ่อค้ามือใหม่นะครับที่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือซื้อของเก่านะครับแล้วก็ไปเจอแอร์เก่านะครับ อันนี้เราคุยกันถึงการซื้อแอร์ไปรีไซเคิลนะครับคือเอาไปแกะขายนะครับไม่ใช่เอาไปบิ้วใหม่นะ เอ่อทางด้านขวามือนะครับตัวขาวๆนะครับถ้าเรามองสังเกตทั่วไปมันก็เหมือนแอร์ปกติทั่วไปนะแต่ทีเนี้ยมันจะแตกต่างกับเจ้าแอร์เก่าๆที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของจอนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ อันเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อค้าใหม่ก็คือ ซื้อแอร์แล้วไม่ขาดทุนนะครับ เพราะว่าบางทีเราเห็นเออแอร์ใหม่ๆตัวใหญ่ๆอย่างนี้ซื้อแพงก็อาจจะขาดทุนได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคอยล์ปีเนียมนะ คลิปนี้ที่ผมนำมาเสนอคือการนำเสนอ การสังเกต แอร์ คอยล์ทองแดงกับคอยล์ปีเนียมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น ความรู้แล้วก็ความเข้าใจของคนขายด้วยนะครับ ว่าทำไมถึงได้ซื้อแอร์ราคาต่างกันทั้งๆที่ตัวไล่ๆกันนะครับ เพราะว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นทองแดงนะครับ เขาก็จะซื้อได้แพง แต่ทางด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นปีเนียม ราคามันก็จะแตกต่างกันประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้เข้าใจคนซื้อด้วยว่าเออเขากดราคาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงซื้อไม่เท่ากันนะครับทำไมอีกตัวซื้อถูกอีกตัวซื้อแพงทั้งๆที่ ด้านขวาเนี่ยใหม่กว่าน่าจะซื้อแพงกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับส่วนประกอบภายในนะครับ อันเนี้ยผมจะมาแยกให้ดูนะว่า อันไหนเป็น วิธีสังเกตเนี่ยอันไหนเป็นทองแดง อันไหนเป็นปีเนียมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ อันนี้มันมองสายตาเปล่าๆมันก็จะดูยากนิดนึง ทีนี้เราสังเกตที่แผงก่อนเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็คือที่แผงตัวนี้ เห็นไหมครับ มันจะเป็นช่องเต็มอย่างนี้เลย แล้วก็ที่หัวแผงมัน ถ้ามองสังเกตเข้าไปลึกๆ มันจะเป็นอลูมิเนียมเลย แล้วมันก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมทั้งแผ่นเลยนะครับ เห็นไหม มันจะไม่มีท่อทองแดงเลยครับ ก็คือตัวนี้แหละครับ ที่เป็นคอยล์ปีเนียมนะครับ ที่ผมเรียกนะ ส่วนเจ้ามิตซูตัวนี้ เรามาดูอย่างนี้ เห็นไหมครับ สังเกตดีๆ ลึกๆ ข้างในมันนะครับ นี่ครับ ผมจะกรีดให้ดู มันเนี่ยนะครับ จะมีท่อวิ่งเนี่ย เนี่ยจะมีท่อวิ่งที่มันวิ่งอยู่เนี่ย ท่อนี้แหละครับ ก็คือเป็นทองแดงนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็นแอร์ คอยล์ทองแดงนะ แล้วทีนี้ อันนี้เราสังเกตจากภายนอกแล้วนะ บางทีบางคนก็อาจจะดูไม่รู้เรื่องแต่ว่าถ้าเกิด สังเกตดีๆเนี่ย มันจะเห็นเป็นตะข่ายอย่างนี้เลย มันจะไม่มีท่อวิ่งเลย ก็คือเป็นปีเนียมคิดง่ายๆ เป็นคอยล์ปีเนียมนะครับ ราคาก็จะถูกกว่าเจ้าคอยล์ทองแดงตัวนี้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารื้อออกมาแล้วมันจะแตกต่างกัน โดยชัดเจนหรือไม่นะครับ เดี๋ยวก็ลองเปิดฝาดูก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ นี่ อ่ะ ดูอย่างนี้นะครับนี่ คอย ทองแดงมันก็จะมีท่อทองแดงอย่างนี้ ที่ผมเรียกง่ายๆก็คือว่ารังผึ้งนะครับที่ผมเรียกว่ารังผึ้งอะนะเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะราคาแพงกว่าแอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะแพงที่แผงตัวนี้นะสมมุติแผงตัวเนี้ยตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณโลละประมาณแปดสิบบาทนะครับ ส่วนแผงปีเนียมตัวนี้ นี่ แผงปีเนียมตัวนี้เนี่ย มันโลแค่ประมาณยี่สิบกว่าบาทถึงสามสิบบาทเองครับเนี่ย มันแตกต่างกันประมาณสองเท่าตัวเลยนะมันก็เลยทำให้ราคาแอร์ตัวเนี้ย ถูกกว่าแล้วก็แอร์ตัวเนี้ยเก่ากว่า แต่ว่ามันได้ราคากว่าเพราะว่าส่วนประกอบมันดีกว่านั่นเองนะครับนี่มันเป็นทองแดงเห็นไหมเป็นรังผึ้งทองแดงส่วนตัวนี้ เป็นรังผึ้งปีเนียมทั้งอันนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็จะได้เข้าใจ ด้วยนะครับคือคนขายเนี่ยเขาก็จะได้เข้าใจด้วยว่า เอ๊ะทำไม ตัวเก่าขายได้แพงตัวใหม่ขายได้ถูกอันนี้เราคุยกันถึง การเอาไปรีไซเคิลนะครับไม่ใช่เอาไปบิ้วขายนะครับก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะ แล้วก็มันก็จะเป็นความรู้สำหรับพ่อค้ามือใหม่ด้วย ว่า ไปเจอคอยปีเนียมเนี่ยจะไปซื้อแพงไม่ได้ก็ต้องสังเกตก่อนนะตัวแอร์ตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าบางทีก็เป็น คอยปีเนียมเหมือนกันนะครับไม่ใช่คอยทองแดงทั้งหมดนะก็คลิปนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมติดตาม ช่องเบิร์ดของเก่าด้วยนะครับแล้วก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับว่างๆก็ดูคลิปอื่นๆของทางช่องด้วยนะครับก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับของเก่านะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ